การล่วงละเมิดเป็นเรื่องเล็กๆงั้นเหรอ ถ้าโดนเองจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณเดินอยู่ดีๆ แล้วมีคนมาพูดแบบนี้ คุณจะรู้สึกยังไง
สวัสดีรอนานเปล่า
แต่งตัวแบบนี้อยากให้ใครมองเหรอครับ หืม
รู้สึกอึดอัด ทำอะไรไม่ถูก
ทำงานดีมากเลยนะครับ คนแบบนี้แหละที่บริษัทเราต้องการ
ค่ะ
การสัมผัสเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้รับอนุญาตเท่ากับคุกคาม
สุดสวยครับ ขอเบอร์ได้ไหมครับ
ไม่สะดวกเลยค่ะ
เล่นตัวเกิน
No เท่ากับ No ทำไมต้องฝืน การคุกคามเกิดแค่กับผู้หญิง จริงเหรอ
แล้วแต่งตัวแบบนี้อยากให้ใครมองเหรอ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหยื่อคุกคามทางเพศไม่กล้าพูดออกมา คนส่วนใหญ่คิดว่าล้อเล่น แต่สำหรับเหยื่อมันไม่ตลก ถึงเวลาหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ แชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรู้จักเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ไหม?